NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ ถูกแล้วถูกอีก ท่องคาถาขอให้ถูกหวย สวดสามวัน จะเห็นลางดี มีโชค ท่านผู้ฟังคะ คาถาขอให้ถูกหวย วิธีทำให้ถูกหวย มีหลายวิธี ตั้งแต่ลักษณะของบุคคล สถานที่ การแต่งตัว วันที่ไปซื้อ และหนึ่งในนั้นก็มีวิชาพระคาถาอาคม ที่เป็นเคล็ดลับที่ทำให้มีโชคลาภ ทำให้ถูกหวย ซึ่งเป็นหลักตำราพิชัยสงคราม แต่มีข้อแม้ในการใช้พระคาถา ผู้ที่ได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคแล้ว ต้องแบ่งปันเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญค่ะ พระคาถามีดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ คาถาฤกษ์ดีนะ เอิกกระเริก ฤกษ์เรางาม ยามเราดี พระ ในตรงนี้ให้เอ่ยเป็นวันเกิดของเราค่ะ เช่น เกิดวันอาทิตย์ก็ให้ว่า ณ เอิกกระเริก ฤกษ์เรางาม ยามเราดี พระอาทิตย์สวัสดี สวัสดีเทวา เทวาลาโภ นะโมพุทธายะ หลังจากนั้นให้ว่าคาถาถูกหวย พระคาถาบทนี้ให้ว่าสิบเก้าจบค่ะ พระคาถาว่าดังนี้ พุทโธ อิติปิโสภควา พุทโธ อิติปิโสภควาติ อิติปิโสภควา อะระหัง อิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธ สาธุ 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 หลังจากนั้นให้ว่า อุเย อะเย อุอากะสะ ให้สวดวันละสามจบ สามวันก่อนวันหวยออก แล้วจะเกิดลางดี เห็นโชคลาภวาสนาค่ะ สิบเอ็ดลางสังหรณ์บอกเหตุก่อนถูกหวย มาติดตามรับฟังว่าจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นก่อนวันหวยออกบ้าง ลองสังเกตดูดีๆนะคะ หนึ่ง รถชนก่อนหวยออก การที่เราได้รับอุบัติเหตุ หรืออาจจะโดนรถชนก่อนวันหวยออก แน่นอนว่าตัวเลขล้วนอยู่รอบตัวเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนรถเรา หรือเลขทะเบียนรถของคู่กรณี ก็จัดไปเลยค่ะ ว่ากันว่าการซื้อหวยหลังเจออุบัติเหตุ เป็นเหมือนการฟาดเคราะห์ อาจจะโชคดีได้รับทรัพย์ก็เป็นได้ค่ะ สอง ไม่ตั้งใจซื้อลอตเตอรี่ มีคนมาขายชักชวน เรียกกันง่ายๆว่าตื้อจนรำคาญ แบบจำใจซื้อ อยู่ๆมีคนขายมาชักชวนให้ซื้อ ไม่ได้ตั้งใจซื้อลอตเตอรี่นั่นเองค่ะ แบบว่าแกล้งๆซื้อค่ะ แกล้งหยิบเลขโดยที่ไม่ตั้งใจ หรืออาจจะให้คนขายช่วยหยิบเลขให้ บอกเลยว่าเทคนิคนี้คนซื้อหวยถูกกันมาแล้วนักต่อนักค่ะ เพราะอย่างนั้นอยากรวยก็อย่ารอช้า สาม ฝันเห็นพระ ลางสังหรณ์บอกเหตุก่อนหวยออกต่อมา ก็คือการที่เราฝันเห็นพระ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกเลยว่าเป็นความฝันที่ดีมากค่ะ ใครรู้ตัวว่าฝันแบบนี้ก็เตรียมตัวซื้อลอตเตอรี่ได้เลย ว่ากันว่าฝันแบบนี้นอกจากจะนำพาโชคลาภมาให้แล้ว ยังเชื่อกันว่าจะมีเรื่องที่โชคดีเข้ามาในชีวิต คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองไปเลยค่ะ เลขมงคลฝันเห็นพระได้แก่เลขแปดและเลขสองนะคะ สี่ ฝันว่าได้จับขี้ การฝันว่าได้จับขี้เป็นลางบอกเหตุที่ไม่เกินจริงค่ะ ขอบอกเลยว่าคนที่ฝันว่าได้จับขี้ถูกหวยมานักต่อนักแล้วค่ะ ยิ่งฝันว่าจับขี้แล้วล้างเท่าไหร่ก็ล้างไม่ออก บอกเลยว่าแววเป็นเศรษฐีอยู่ไม่ไกล เชื่อกันว่าถ้าฝันว่าได้จับขี้จะได้ลาภก้อนโตจากการเสี่ยงโชคค่ะ เรียกได้ว่าชีวิตจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว ใครที่เคยฝันแบบนี้ แนะนำให้ซื้อเลขที่ชื่นชอบ หรือเลขใกล้ตัวไปเลยค่ะ ห้า ฝันว่าได้อุ้มเด็ก การฝันว่าได้อุ้มเด็กก่อนวันหวยออก อันนี้เรื่องจริง มีคนฝันแบบนี้แล้วถูกรางวัลใหญ่กันมาแล้ว เชื่อกันว่าการฝันว่าได้อุ้มเด็กนั้นจะมีโชคลาภทางการเงิน จะมีคนนำโชคลาภมาให้ หรือสิ่งที่หวังก็จะประสบความสำเร็จตามใจปรารถนา บอกเลยว่าฝันแบบนี้มีลุ้นค่ะ หก ฝันเห็นโลงศพ การฝันเห็นโลงศพก่อนวันหวยออก บอกเลยว่าคุณกำลังจะมีโชค รีบคว้าไว้เลยค่ะ ซื้อลอตเตอรี่สักใบไม่เสียหาย งวดนี้ดวงเป็นของคุณแล้ว อย่าปล่อยให้โชคลาภหลุดลอยไป เคยมีคนฝันแบบนี้แล้วได้รางวัลใหญ่กันมาแล้ว อีกทั้งการที่ฝันเห็นโลงศพนั้น คนไทยมีความเชื่อกันว่าจะได้รับข่าวดี หรือมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น หรือมีเรื่องดีเกิดขึ้นในหน้าที่การงานก็เป็นได้ค่ะ นับเป็นว่าการฝันเห็นโลงศพนั้นเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด เจ็ด งูเลื้อยผ่านแบบไม่ทันตั้งตัว งูคือสัตว์โลกที่ไม่เคยหลับตา สมัยโบราณมีการบันทึกมานานกว่า เจ็ดพัน ปี ว่าเป็นร่างเทพเจ้า เจ้าที่เจ้าทาง ผีปีศาจ และนักเสี่ยงโชคยอมรับกันทั่วทุกคน เพราะมีความเชื่อว่าเป็นลางบอกเหตุอะไรบางอย่าง คราใดที่งูเลื้อยผ่าน ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน หรือยานพาหนะแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกประหลาด สำหรับคอหวย จะตีเลขเด็ดเป็นเลขแปด หรือเลขหก ก่อนที่ตนจะได้รับรางวัลใหญ่ตามฐานะการเงินที่ตนลงทุนแบบชาวบ้านค่ะ แปด มีจุดสีแดงที่นิ้วนาง อยากถูกหวยต้องเช็ค ลางบอกเหตุก่อนหวยออกเรื่องนี้ อาจจะฟังดูแปลกประหลาดสักหน่อยนะคะ แต่ก็ลองสังเกตดูว่ากันว่าเข้าใกล้วันหวยออกแล้ว ให้สังเกตที่ฝ่ามือตัวเองให้ดีค่ะ ใครที่สังเกตเห็นจุดสีแดงอมชมพูที่บริเวณนิ้วนาง หรือบริเวณฝ่ามือมีสีแดงในวันหวยออก เชื่อกันว่าจะได้รับทรัพย์ก้อนโต งานนี้ต้องแยกให้ดีนะคะว่า จุดที่เกิดขึ้น มีจุดเกิดขึ้นจริง หรือแค่ผื่นคัน ใครมีอาการแบบนี้ก็มีลุ้นถูกหวยค่ะ เก้า ผึ้งมาทำรังที่บ้าน ผึ้งมาทำรังที่บ้าน อีกหนึ่งลางบอกเหตุที่เชื่อกันว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วจะรวย คือการมีผึ้งมาทำรังที่บ้านนั่นเองค่ะ ว่ากันว่าการที่ผึ้งมาทำรังที่บ้านนั้น หมายถึงการนำพาโชคลาภวาสนามาให้ เอาความร่ำรวยมาให้เจ้าของบ้าน แต่ทั้งนี้ก็อย่าลืมดูด้วยนะคะว่า ถ้ารังผึ้งใหญ่จนเกินไป ก็อาจจะเป็นอันตรายกับคนในบ้านได้ค่ะ ส่วนใครที่เจอกับลางบอกเหตุนี้อยู่ บอกเลยว่าเลขที่บ้านต้องมาแล้วค่ะ งวดนี้เป็นของเราแน่ สิบ ตากระตุก เรื่องนี้อาจจะเคยได้ยินกันอยู่บ่อยครั้ง กับลางบอกเหตุ เรื่องของตากระตุก หรือที่เราเคยได้ยินกันว่า ขวาร้ายซ้ายดีนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าลางสังหรณ์เรื่องนี้ก็แม่นไม่แพ้เรื่องอื่นเลยค่ะ ถ้ารู้ตัวว่าตาเริ่มกระตุกในวันหวยออก ก็อาจจะมีสิ่งที่ดีตามมาก็เป็นได้ สิบเอ็ด คิ้วขวากระตุก เขม่นคิ้วขวาจะมีโชคเรื่องของการเงิน การเขม่นที่ว่านี้ก็คือการกระตุกเล็กน้อยแบบที่หางคิ้วข้างขวา จนเจ้าตัวรู้สึกรำคาญ คนโบราณว่าจะมีโชคลาภไม่ว่าจะมาจากทางใด สำหรับคนที่รอความหวังหรือโชคอะไรบางอย่างที่รออยู่ ไม่ควรไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะ เพราะรางวัลจะไปขัดลาภใหญ่ ส่วนคนที่ไม่มีการรอคอยใดๆ รีบซื้อลอตเตอรี่สักใบ เชื่อว่าบุญกรรมที่ผู้ซื้อเคยทำในอดีตจะส่งผลให้ได้รับรางวัลใหญ่ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ คนที่จะถูกหวยหรือว่าได้ลาภก้อนโต เขาทำบุญอย่างไรมาติดตามรับฟังค่ะ เรื่องนี้เป็นคำตอบจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ให้ทานอย่างไรจึงจะให้ผลในชาติปัจจุบัน โดยหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุง ผู้ถามถามว่า เวลามีคนมาขอทานหน้าบ้าน เขามักจะขอโดยการร้องเพลงยาวๆ ฟังแล้วอดสงสารไม่ได้ค่ะ แต่บางทีก็รำคาญ ต้องรีบบอกให้หยุดร้อง ให้สตังค์แล้วก็ให้เขารีบไปเร็วๆ อย่างนี้จะเป็นอย่างไรไหมคะ หลวงพ่อตอบว่า ไม่เป็นไรหรอกหนู เมื่อสมัยบวชพระใหม่ๆ หลวงพ่อปานบอกว่า ถ้าจะให้ทานคนขอทาน อย่าให้เขาพูดมาก หมายความว่าพอมาถึงไม่ต้องยกมือไหว้พูดขอ ถ้าเขาจะขอก็บอกว่าไม่ต้อง ฉันให้แล้ว ฉันเต็มใจให้แล้ว คือว่าเราจะให้ใคร อย่าให้เขาพูดมาก อย่าให้เสียเวลา ให้เร็วๆที่สุด ตั้งใจเป็นการสงเคราะห์จริงๆ แล้วผลมันจะมาในชาตินี้ ฉันทดสอบมาแล้วเป็นความจริง ถ้าเกิดไปในชาติหน้าจะได้รับสองแบบ หมายความว่าบุญที่มีการเตรียมการจะร่ำรวยจากการประกอบอาชีพ และที่ถือของไปตามทางเจอที่ไหนให้ที่นั่น โดยไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อน จะได้ลาภลอยคือถูกลอตเตอรี่ การให้ทานโดยไม่ได้เตรียมการไว้ก่อน ใครมาก็ได้เราให้ได้ ถ้าทำอย่างนี้เสมอๆ คนมาขอทาน เราไม่ยอมให้พูดขอรีบควักเลย แล้วมันจะมีผลในชาตินี้ คือสิ่งที่เราขัดข้อง คิดว่าจะไม่ได้ มันจะโผล่มา เราก็จะให้เท่าที่เราให้ได้ เขาไม่บังคับเรานี่ พอทำไปไม่กี่ปีก็เริ่มให้ผล ของที่ได้มามันมีการคล่องตัวมากขึ้น แต่ว่าเวลาเราให้เราอย่าไปคิดถึงผลอันนี้นะ ต้องให้ด้วยการสงเคราะห์จริงๆ คือตัดไปเลย มันได้ผลเท่าไหร่ก็ช่าง ถ้าไปคิดว่าเราต้องการให้เพื่อต้องการผลตอบแทน ผลจะถูกตัด เพราะเป็นการให้ทานประกอบด้วยความโลภ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ตุลิตะ ตุลิตะ สีคะ สีคัง ธรรมของเราไม่ใช่เป็นของเนิ่นช้า ต้องเร็วๆไวๆ อย่างของสังฆทาน พอเราบอกพระไปว่า ขอถวายเป็นสังฆทาน พระเขาจะจัดของนั้นเป็นสังฆทานโดยตรง จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ถ้าเป็นอย่างอื่น คนรับไปก็ไปนรกสิ ผู้ให้ไปสวรรค์ หลวงพ่อตอบปัญหาธรรม พระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดท่าซุง และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ